สวีดัส สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคน สวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាផងបាទ ថ្ងៃនេះបានមកជួបជុំគ្នាទៀតហើយ ថ្ងៃនេះទៅធីវ นะครับ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องถามว่าใครขับนะครับ ขัดก็ไม่ยอมเสิร์ฟ เราก็จะนอน เราก็จะนอนนะครับ โดเรมอน ก็จะนอนเล่นเลย ขับมาดีๆ เลยเดี๋ยวเอ้ย กล้องมองไม่เห็น
เอียงนิดนึง
เออ ขับให้มันนิ่มๆ หน่อย เดี๋ยวมันหักหัวลงนิดนึง โอ้ ขับหาแต่หลุมเว้ย
มันมีหลุมหัว
ตกไปหมดแล้ว มันก็ไม่ได้หรอก
สัญญามันขามแดงกระโดดโกง
ดูสไตล์มันขับ ดูสไตล์
เอามาให้หลาย
เอาพูดกับ FC หน่อยดิ
สวัสดี
ขับให้มันนิ่มๆ หน่อย เห็นไหม ดูกล้องเองอะ
ห่วย ลงไปย่างไป
เอาติดกล้องให้
ขาวแท้
อ๋อ กล้องก็สวยเนาะ
อย่ อย่าจับหัวบาป โอ้ยอย่าจะฉีดยา ฉีดยาข้างนี้
โดนหมากัดนะครับฉีดยา
คนอื่นเขาฉีดสองเข็มแต่เรารุ่น
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกันเมื่อกี้ครับก็เลย ก่อนจะนอนต้อง ลงคลิปถ่ายคลิปก่อนให้ดูก่อน ก่อนจะนอน
มั่ว มันถึงไฟแดงสุดท้ายตั้งแต่นานแล้วที่ไม่ยอม ตัวกูอีกแล้ว
<laughs> ก็ได้ตัว
ฝนตกขึ้นเยอะ
สามชาติ จะเข้าเมืองเลยได้เนี่ย เข้าเมืองเลยเด้อ
ได้
ลงเขาเลย เดี๋ยววันนี้ให้ขับลงเขา
บอ
โอ้ย บอจังไหนวะ
หน่วยเก่งหอดไปดันในขับมาเองแล้วเนาะพี่บ้านเราเนี่ย
อ้าว ถ้าขับลงเขาเลย ทำเหมือนแต่เจ้าของมีใบขับขี่จังสั้นเลย เฮ้ย เปรอะ นี่เมื่อวานที่เราไปเอาหินมาเมื่อวาน บินไม่ยอมเก็บดีๆเปียกหมดแล้วโอ้ยแอร์เย็นจนน้ำเลย เปียกเป็นน้ำเลยเนี่ย รถก็อาจจะรกๆนะครับ ทั้งรถทั้งบ้านทั้งที่นอนทั้งที่กินคงทั้งที่กินข้าว ครบหมดอยู่ในรถหมดเลยนะครับพี่น้อง ครบหมดเลยแอบซ้ายหน่อย
ไปยัง
เอาจะไปวิ่งอะไรเลนกลางขนาดนั้นแอบซ้ายมาเนี่ยนะ เออ
ก็ถนนเราที่ทำไมนะ นี่ไงหน้าโรงงานน้ำตาลเห็นแล้ว นี่มันมีเกาะกลางไม่ใช่เหรอ
เออขับไปก่อนนะ ทำไม แต่ถ้าขับไหลๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวผมเปลี่ยนคนขับก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวอะไรบอพายดอก
เหยียบไป มันทางโล่งๆก่อน เหยียบไป เหยียบป่าดันมอน่ะ ขอบใจเด้อที่เมนให้เห็น ไปเลย ทางโล่งๆ ชัดๆ ขวาไป ขวาไป
ไฟกระพริบ
เออ กดว่างไป กดว่าง
ทำไม
เออ กดว่างไป กระโดดมา เลื่อนเบาะ
เออ เร่งถ่ายนะ
เออ
ถ่ายทำไม
ถ่ายมาให้มันจบ ถ่ายไปข้างหน้า ถ่ายไปข้างหน้า อ้าว มอไซค์เปียกน้ำนะน่ะ
อู้ ตรงนี้น้ำท่วม
มี FC ถามมาว่า เนี่ย ทำไมผมต้องเปิดกระจกเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย ทำไมถึงต้องเปิดกระจกขับรถ ผมเป็นคนถนัดนะครับ ถนัดชอบ
เฮ้ย เห็นยาดมผมไหม
ไม่รู้
อยู่ตรงที่นั่งอ่ะ
ถนัดชอบเปิดกระจก เพราะว่า
เอามา
เวลานี้เราได้ฟังเสียงนู่นนี่นั่น ทั้งรถหนักและรถเปล่า เขาถามว่า กระจกเสียหรือไงครับ มันก็ไม่ได้เสียนะ กระจกไม่ได้เสียนะ กระจกก็ใช้ได้ปกติ หมุนได้ปกติ แต่ผมเป็นคนนิสัยชอบขับรถเปิดกระจก ถ้าเปิดประตูไม่ได้ครับ ต้องเปิดกระจกนะครับ ต้องเปิดกระจก ถ้าเปิดประตูขับไม่ได้ครับ ตกรถ ขอบคุณครับสำหรับเสียงทักทายนะครับ เงียบกริบ เอาสติ๊กเกอร์ออกไปเลย เอ้ย ไปว่าเขาอีกแล้ว ก็เวลารถหนักรถเปล่าก็เปิดกระจกอย่างเงี้ย เวลานี้ขับไปมันได้ฟังเสียงนู่นนั่น กุ๊กเก้งกุ๊กกังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็ถนัดใครถนัดมันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คนถนัดแบบไหน นี่ตะกร้านี่เห็นไหม อันใหญ่อะ เห็นไหม ยัง ฮะ ง่วงนอน เมื่อวานก็ไปทำบุญ สนุกมากครับ สนุก วันนี้เราก็เริ่มงานนะครับ เริ่มงานมาก็ง่วง กำลังจะนอนก็ไม่ได้นอน โดนเจ๊จ๋ากวน ก็เลยก็ต้องมาขับ โอ้ย ย้อนศรเนาะ นี่ก็ใกล้จะถึงชุมแพแล้วนะ ก็วิ่งเส้นนี้ประจำนะครับ เส้นเมืองเลยชุมแพ ไปละ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย ยังไงก็รอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ